มึงไปทำอย่างนั้นทำไม อะไรเงี้ยบอก มันหยอกเล่นมันนี่อะไรแบบแค่จับถุงดำมาหยอกคุมเล่นอะไรเงี้ยมัน
ไม่ไล่ที่ล่ามโซ่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างไงเขาก็เล่าให้ฟังหมดแต่เราก็รู้กันเองแต่เราก็ไม่เอาไปพูดในที่ประชุมอะไรต่ออะไรหรอกนึกออกไหม
ครับ
แต่อันนี้ก็อยากแบบแบบ
มันไม่ควรจะมีเรื่องนี้ไงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่าผมกำชับอยู่แล้วลูกน้องมันก็รับกับผมตรงว่ามันทำเล่น
มันไม่ได้อะไร
ใน ทางผมถามหน่อยว่าทางโรงพักมีอะไรจะเยียวยากันไหมอันนี้ถามเล่นๆนะ ไม่ได้จะจำเป็นต้องทำนะ ที่คุยกันเองอ่ะ
เยียวยาก็คงจะเป็นเรื่องของอำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรพวกนี้แหละพี่ดูแล้วนะ
อ๋อ
ที่เบื้องต้นนะครับ
เพราะอย่างที่บอกไงว่ามันพลิกไปคนละเรื่องอะไรไงนึกออกไหม
ครับ
แล้วเหมือนหนึ่งไอ้การชี้จุดด้วยแกก็งงว่าพาแกไปชี้อะไรวะ ไอ้พาไปชี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นซึ่งเราก็รู้ความจริงว่าแกไม่ได้ ไปตรงนั้นหรือทำอะไรตรงนั้นไงมันก็งงไง แกก็งงว่าแบบพาแกไปชี้ตรงนู้นตรงนี้เป็นตุเป็นตะไงนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยบอกมันถึงรู้อยู่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้มีจริงเกี่ยวกับการตายของป้ากบไงนึกออกไหม
อืม อืม
แต่มันถูกเหมือนเป็น
อ๋อเมื่อคืนแกพูดกับพี่งี้อีกใช่ไหม
แต่ใช่ก็คุยกันก็เลยถามกันตรงๆว่ามันมีอะไรไหมว่าคนอะไรมันจะไปยอมรับว่าฆ่าคนอื่นโดยไม่ได้ทำอ่ะแล้วพูดกันจากๆอ่ะแต่แกก็เล่านะไม่ใช่ว่าแกเมาหรอกแกจำได้หมดแหละ
อ่า ฮะ
ไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่องนะ ไม่ใช่คนพูดแต่คนพูดรู้เรื่องกับฟังเข้าใจหมดนะแต่แกก็เล่าให้ฟังไง
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกพี่โจ๊กหรืออะไรก็คุยกันเองก็คุยกับรองนี่แหละ
อืม ครับ ครับ
ว่าก็ว่าถ้าลองรู้ไอ้ตรงนี้ก็ลอง เตือนหน่อย
ผมไม่เตือนแล้วพี่ผมด่าไปแล้วนะผมบอก
โอ้ยอย่าลืมมันยังมีกันจอมพลังอีกนะไม่ได้มีแต่พี่
อ่าผมบอกให้ มึงอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะมึงทำเล่นมันกลายเป็นประเด็นนะ
เพราะพี่กับพี่โจ๊กหรือว่าตำรวจไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วไง
ครับ
หลายๆคดีเราก็ทำกับพี่โจ๊กมาตลอดเราไม่ได้มีอะไร
ครับ
แต่นี่ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นว่าคุณรับสารภาพเพราะว่าคุณไปทรมานเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ